เขมรกำลังเดือดร้อนอย่างหนักแต่ไทยก็ยืนยันจะใช้มาตรการเด็ดขาดสั่งสอนเขมรถึงแม้ว่าตระกูลชินวัตรหลุดพ้นจากการมีอำนาจแล้วก็ตามแต่ยังเหลือตระกูลฮุน นะครับที่ยังคงมีอำนาจอยู่และมีความจำเป็นต้องขจัดปัดเป่าออกจากประเทศเขมรนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศฮะการต่างประเทศแน่นอนฮะช่วงนี้ก็มีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของประเทศไทยโดยเฉพาะเรื่องของเขมรเป็นปัจจัยสำคัญ
ชักจะถี่ เอสโตเนียโวยเครื่องบินรบรัสเซียสามลำละเมิดน่านฟ้า บ่งบอกเจตนาท้าทายนาโต รัฐบาลเอสโตเนียเผย เครื่องบินรบรัสเซียสามลำ ได้ละเมิดน่านฟ้าของเอสโตเนีย ซึ่งเป็นสมาชิกองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือ หรือนาโต เป็นเวลา สิบสอง นาที เมื่อวันศุกร์ที่ สิบเก้า กันยายน ถือเป็นการรุกล้ำที่อุกอาจอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน และนับเป็นปฏิบัติการทางการทหารครั้งล่าสุดของรัสเซียที่สร้างความหวั่นไหวให้กับกลุ่มพันธมิตร กระทรวงกลาโหมรัสเซียปฏิเสธว่าเครื่องบินรบของตนไม่ได้ละเมิดน่านฟ้าเอสโตเนีย และอ้างว่าบินเหนือน่านน้ำที่เป็นกลาง ด้วยความตึงเครียดที่เพิ่มสูงขึ้นอยู่แล้วจากสงครามในยูเครน การรุกล้ำนี้เกิดขึ้นเพียงหนึ่งสัปดาห์เศษๆหลังจากที่โดรนของรัสเซียกว่า ยี่สิบ ลำ ได้รุกล้ำน่านฟ้าของโปแลนด์ในคืนวันที่ เก้า ถึง สิบ กันยายน ซึ่งทำให้เครื่องบินรบของนาโตต้องยิงโดรนเหล่านั้นตก และเจ้าหน้าที่ฝ่ายตะวันตกชี้ว่ารัสเซียจงใจท้าทายเพื่อทดสอบความพร้อมและความมุ่งมั่นของนาโต ประธานหอการค้ามาเลเซียเร้าภาคธุรกิจเสือเหลืองฉวยจังหวะรุกตลาดกัมพูชา หลังจากที่เขมรแห่แบนสินค้าไทย สื่อต่างประเทศเผยประธานหอการค้ามาเลเซียประจำกัมพูชา เร่งเร้าภาคธุรกิจแดนเสือเหลือง ให้ฉวยโอกาสรุกเข้าไปขยายตลาดในกัมพูชา หลังจากที่ข้อพิพาทชายแดนส่งผลให้ชาวเขมรจำนวนมาก แห่แบนสินค้าจากไทย รายงานดังกล่าวระบุว่า แม้จะมีการหยุดยิงชั่วคราวในข้อพิพาทชายแดนไทยกัมพูชา ทว่ากระแสต่อต้านไทยในกัมพูชายังคงเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในทางกลับกันชาวกัมพูชาให้ความเคารพอย่างสูงต่อมาเลเซีย และนายกรัฐมนตรีอันวาอิบราฮิม ในฐานะประธานอาเซียนหมุนเวียน ในการทำหน้าที่เป็นผู้ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทนี้ บริษัทเทคสะดุ้ง ทรัมป์สั่งเก็บค่าธรรมเนียม หนึ่งแสน ดอลลาร์สหรัฐต่อปี วีซ่า เอช วัน บี กระทบการจ้างแรงงานต่างชาติทักษะสูง รัฐบาลประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐ ประกาศเมื่อวันศุกร์ สิบเก้า กันยายนว่า จะขอให้บริษัทต่างๆ จ่ายค่าธรรมเนียม หนึ่งแสน ดอลลาร์สหรัฐต่อปีสำหรับวีซ่าแรงงาน เอช วัน บี ในความเคลื่อนไหวที่อาจส่งผลกระทบรุนแรงต่อภาคเทค ซึ่งยังต้องพึ่งพาแรงงานทักษะสูงจากอินเดียและจีน ตั้งแต่เข้ารับตำแหน่งในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ทรัมป์ได้เริ่มปราบปรามคนเข้าเมืองอย่างกว้างขวาง รวมถึงจำกัดการเข้าเมืองตามกฎหมายบางรูปแบบ และการปฏิรูปวีซ่า เอช วัน บี ก็ถือเป็นความพยายามครั้งสำคัญของรัฐบาล ที่จะปรับปรุงเงื่อนไขวีซ่าสำหรับการจ้างงานชั่วคราว
สั่นสะเทือนสหรัฐยุโรปอย่างแรง ปักกิ่ง มอสโก ทำดีลส่งก๊าซรัสเซียเพิ่มอีกเท่าตัวให้จีน ข้อตกลงโครงการสายท่อส่งก๊าซ Power of Siberia สอง ระหว่างรัสเซียกับจีนได้บทสรุปลงนามกันแล้ว โดยปักกิ่งตกลงอ่อนข้อให้เรื่องแนวเส้นทางเพื่อแลกกับราคาค่าก๊าซที่มอสโกยอมลดลงมา โครงการนี้ซึ่งจะทำให้จีนได้ก๊าซรัสเซียมาใช้เพิ่มขึ้นอีกเท่าตัว คาดหมายกันว่าจะแล้วเสร็จภายในช่วงปี สองพันสามสิบเอ็ด ถึง สามสิบสอง ความสำเร็จที่เกิดขึ้นเมื่อไม่กี่วันมานี้ในการผ่าทางตันของการเจรจาต่อรองเพื่อก่อสร้างสายท่อส่งก๊าซ Power of Siberia สอง ซึ่งจะนำเอาก๊าซธรรมชาติของรัสเซียปีละ ห้าหมื่น ล้านลูกบาศก์เมตรไปยังจีนโดยผ่านมองโกเลีย กำลังได้รับการคาดหมายว่าจะสร้างความเปลี่ยนแปลงอย่างสำคัญมาก ทั้งต่อภูมิทัศน์ทางภูมิรัฐศาสตร์และต่อตลาดพลังงาน นี่เป็นความเห็นของพวกนักวิเคราะห์ทั้งฝ่ายจีนและทางตะวันตก
ยุโรปอลหม่าน โจมตีไซเบอร์ป่วนระบบเช็คอิน และขึ้นเครื่อง สาม สนามบินใหญ่ ลอนดอน เบอร์ลิน บรัสเซลส์ ทำเที่ยวบินยกเลิกและ delay อื้อ ปฏิบัติการโจมตีทางไซเบอร์ต่อผู้ให้บริการระบบเช็คอินและขึ้นเครื่อง ส่งผลกระทบต่อการดำเนินงานของสนามบินหลากหลายแห่งในยุโรปวันนี้ ยี่สิบ กันยายน รวมถึงสนามบินฮิทโธรในกรุงลอนดอน ซึ่งเป็นสนามบินที่มีผู้โดยสารหนาแน่นที่สุดในยุโรป โดยทำให้เที่ยวบินล่าช้า และถูกยกเลิกเป็นจำนวนมาก สนามบินฮิทโธรแถลงว่า Collins Aerospace ซึ่งให้บริการระบบแก่สายการบินหลายแห่งทั่วโลก กำลังประสบปัญหาทางเทคนิค ซึ่งอาจทำให้ผู้โดยสารขาออกเกิดความล่าช้า ด้านสนามบินกรุงบรัสเซลส์ของเบลเยียมและสนามบินกรุงเบอร์ลินของเยอรมนี ก็ออกมาแถลงยืนยันว่าได้รับผลกระทบจากการโจมตีนี้เช่นกัน
คู่สามีภรรยาชาวอังกฤษที่ถูกกักขังโดยตาลิบันเกือบ แปด เดือนได้กลับสู่อ้อมกอดของลูกสาว คู่สามีภรรยาชาวอังกฤษที่ถูกตาลิบันควบคุมตัวนานเกือบ แปด เดือน ได้รับการปล่อยตัวและเดินทางถึงกาตาร์แล้ว ท่ามกลางบรรยากาศอบอุ่นเมื่อได้กลับมากอดลูกสาวอันเป็นที่รักอีกครั้ง ปีเตอร์เรโนลส์วัย แปดสิบ ปี และบาร์บี้เรโนลส์วัย เจ็ดสิบหก ปี อาศัยอยู่ในอัฟกานิสถานมานานเกือบสองทศวรรษ แต่ทั้งคู่ถูกควบคุมตัวเมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ระหว่างเดินทางออกจากประเทศ โดยตาลิบันระบุว่า คู่สามีภรรยาละเมิดกฎหมายของอัฟกานิสถาน แต่ไม่เคยเปิดเผยสาเหตุการจับกุมอย่างเป็นทางการ
สหรัฐจมเรือลำที่ สาม ดับ สาม ศพ อ้างลักลอบขนยาเสพติด กองทัพสหรัฐโจมตีทำลายเรือลำที่ สาม ในรอบไม่กี่สัปดาห์ อ้างเป็นเรือขององค์กรก่อการร้าย และกำลังลักลอบขนยาเสพติด มีผู้เสียชีวิต สาม ศพ เมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดนัลด์ ทรัมป์ ประธานาธิบดีสหรัฐ เปิดเผยผ่าน Truth Social ว่า กองทัพสหรัฐดำเนินการโจมตีเรือลำหนึ่ง ซึ่งเขาอ้างว่าเกี่ยวข้องกับองค์กรก่อการร้าย และกำลังลักลอบขนยาเสพติด และการโจมตีทำให้ผู้ก่อการร้ายยาเสพติด สาม คนบนเรือเสียชีวิตทั้งหมด
ในเรื่องของงานวิเคราะห์ที่น่าสนใจของเกี่ยวข้องกับเรื่องของสหรัฐอเมริกาที่บริษัทนะครับเทคถึงขั้นสะดุ้งเลยทีเดียวนะครับปรากฏว่าทรัมป์ก็สั่งเก็บ ค่าธรรมเนียมจำนวนหนึ่งแสนต่อวีซ่านะครับ เอช ไอ บี กระทบการแรงงานนะครับต่างชาติขั้นสูงเลยทีเดียวรัฐบาลของโดนัลด์ทรัมป์นะครับประกาศ ว่าจะขอให้บริษัทต่างๆจ่ายค่าเช่าเป็นค่าธรรมเนียม นะครับจำนวน หนึ่งแสน ดอลลาร์สหรัฐอเมริกาต่อปีต่อวีซ่า เอช วัน บี ในการเคลื่อนไหวที่อาจจะกระทบรุนแรงต่อภาคเทคโนโลยี ที่ยังคงพึ่งพาแรงงานทักษะสูงจากอินเดียและก็ฝั่งประเทศจีน หลังมีการประกาศค่าธรรมเนียมนะครับบริษัทชั้นนำอย่าง Microsoft เจ พี Morgan ได้แนะนำให้พนักงานบริษัท ถือวีซ่า เอช วัน บี อยู่ในสหรัฐอเมริกาต่อไปตามข้อมูลจากอีเมลภายในที่รอยเตอร์ได้มีการสำรวจมา บริษัทเหล่านี้แนะนำให้พนักงานที่ถือวีซ่า เอช วัน บี ที่อยู่นอกสหรัฐอเมริกากลับมาก่อนเที่ยงคืนของวันเสาร์ซึ่งเป็นโครงการสร้างค่าธรรมเนียมใหม่จะมีผลบังคับใช้ นักวิพากษ์วิจารณ์นะครับก็ได้กล่าวถึงการพัฒนาด้านเทคโนโลยีจำนวนมากในสหรัฐอเมริกาโต้แย้งว่าโครงการวีซ่า เอช วัน บี เปิดโอกาสให้ บริษัทต่างๆนะครับลดค่าใช้จ่ายกีดกันชาวอเมริกันที่ทำงานได้ขณะที่ ฝ่ายผู้สนับสนุนโครงการนี้รวมถึงอีลอน มัสก์นะครับ ซี อี โอ ของ Tesla และอดีตพันธมิตรของทรัมป์กล่าวว่าโครงการนี้ดึงดูดการทำงานที่มีทักษะสูง ซึ่งจะจำเป็น ต่อการเติมเต็มช่องว่างด้านความสามารถและศักยภาพในการแข่งขันของทางฝั่ง บริษัทด้วย
ธันวาค่ะ
ได้โทรศัพท์มาหา
ได้ได้มา หาท่าน
อ๋อเมื่อวานท่านก็โทรมาใช่ฮะ
ได้มีการพูดคุยสถานการณ์
ก็คุยไม่ท่านก็เชิญว่าถ้ารับตำแหน่งเรียบร้อยแล้ว นะก็หวังว่าจะได้พบกัน เป็นการไปเยือน อย่างเป็นทางการ นะ ในช่วงที่มีประชุม นะอาเซียนสุดยอดอาเซียน เดือนหน้าซึ่ง
ได้
ซึ่ง เราก็ต้องไปอยู่แล้ว
ได้พูดคุยถึงสถานการณ์ที่บ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วนะ
ไม่ได้คุยในรายละเอียดพูดอะไรมากไม่ได้
สถานการณ์
เพราะว่าผมยังไม่ได้รับตำแหน่งเป็นทางการ
ค่ะ
นะในขณะนี้ยังมีรัฐบาลรักษาการอยู่เราก็ต้องให้เกียรติรัฐบาลรักษาการไม่มีใครแทรกแซง
อย่างอย่าง
อืม
รัฐบาลไทยได้ เช่นเดียวกับไม่มีใครแทรกแซงอธิปไตยของประเทศไทยได้ เรื่องการพูดคุยเราเราสามารถพูดคุยได้ คนรู้จักกันทั้งนั้นแต่ว่าเมื่อ มาถึงจุดที่เราจะต้องรักษาประโยชน์ นะครับก็ขอให้มั่นใจว่าตัวผมเองเมื่อเข้าไปรับตำแหน่งแล้วนะครับก็จะต้องยึด ประโยชน์นะครับศักดิ์ศรีอธิปไตยเกียรติภูมิ ของ ประเทศไทยเป็น เป็น เป้าหมายหลักอยู่แล้วแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของความปลอดภัยของ คนไทยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่มีใครเคลียร์ได้หรอกครับ
ต้องต้องเริ่มอย่างนี้ครับ เรื่องการเปิดปิดด่านเกิดขึ้นหลังจากวันที่หกมิถุนายนนะครับมีการประชุมสมชในการประชุมสมชเนี่ยผมได้เสนอให้ผู้บัญชาการทหารบกเป็นผู้ควบคุมตามแนวชายแดนใช้คำว่าควบคุมตามแนวชายแดนนะครับไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติทหารแล้วก็ปฏิบัติในเรื่องของการเปิดปิดด่านเพราะฉะนั้นอำนาจที่คุยกันล่าสุดเนี่ยก็คืออยู่ในมือของผู้บัญชาการทหารบกผู้บัญชาการทหารบกใช้อำนาจกฎอัยการศึกในการเปิดปิดด่านได้ในทุกพื้นที่ที่กองทัพบกดูแลอยู่เพราะฉะนั้นก็เรื่องกฎหมายจบประมาณนี้ครับแต่ในส่วนกฎหมายอื่นเนี่ยที่ไม่เกี่ยวกับกองทัพเนี่ยผมไม่มีความรู้พอที่จะตอบ
เรื่องของเขมรนะครับหลังจากที่เกิดความขัดแย้งสองตระกูลเป็นต้นมานะครับปรากฏว่าเขมรโตนปิดกั้นอย่างหนัก นะครับตอนนี้ทางมาเลเซียนะครับโดยเฉพาะประธานหอการค้าเนี่ย ได้เร้าภาคธุรกิจนะครับเอาจังหวะเนี้ย รุกตลาดของเขมรหลังเขมรแห่แบนสินค้าของประเทศไทยนะครับซึ่งสื่อต่างประเทศได้มีการรายงานในเรื่องนี้ ถึงประธานหอการค้าของประเทศมาเลเซียเร่งเร้าภาคธุรกิจนะครับของมาเลเซียเนี่ยฉวยโอกาสรุกเข้าไปในตลาดของเขมร นะครับหลังจากที่ข้อพิพาทชายแดนส่งผลทำให้ชาวเขมรจำนวนมาก ได้มีการแห่แบนสินค้าของประเทศไทย ในขณะที่เขมรก็ต้มกันเองฮะก็มีสแกมเมอร์ของเขมรหรือกัมพูชาแปะ คิว อาร์ Code ขอรับบริจาค อ้างเป็นการช่วยเหลือความขัดแย้งกับทางฝ่ายไทย นะครับกระทรวงกลาโหมของกัมพูชานะครับออกคำเตือนประชาชนเกี่ยวกับกรณีที่มีสแกมเมอร์อ้างว่าเป็นนักระดมทุน ขอเงินบริจาคเพื่อช่วยเหลือความขัดแย้งตามแนวชายแดน นะครับซึ่งการแถลงการอย่างเป็นทางการดังกล่าวนะฮะเกิดขึ้นหลังจากที่ มีแก๊งสแกมเมอร์นะครับไปขอรับบริจาคไปทั่วเลยทีเดียว นะครับ อีกเหตุการณ์หนึ่งที่น่าสนใจคือในการประชุม นะครับระดับอาเซียนเนี่ยเขมรก็ขากเสลดนะใส่ฝ่ายไทยในขณะที่ไทยกำลังพูดอยู่ก็เสียมารยาท นะครับในขณะที่ผู้ว่าของเขมรก็เรียกร้องให้ไทยนั้นมีการรื้อรั้ว นะครับออกไปทั้งหมดแล้วก็เก็บกล้องวงจรปิดด้วยนะครับในเชิงการสังเคราะห์ผมเรียนหุ้นส่วนฮะจนถึงขณะนี้ไทยยังคงยึดการประกาศกฎอัยการศึกตามแนวพรมแดน หกถึงเจ็ด จังหวัด นะครับและกองทัพบกก็ยืนยันนะครับตามมติของสี่เหล่าทัพที่จะใช้ มาตรการขั้นเด็ดขาดในการปิดพรมแดนระหว่างไทยกับเขมรต่อไปอย่างไม่มีกำหนด ที่ผ่านมาอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียซึ่งเป็นประธานอาเซียนได้โทรศัพท์หา นะครับ ทางอนุทินชาญวีรกูลในฐานะนายกรัฐมนตรีอนุทินก็ปฏิเสธไปบอกว่าเป็นเรื่องของทหารที่ทหารจะดำเนินการ ซึ่งมติของสี่เหล่าทัพยืนยันก็ปิดนะฮะแล้วก็จะมีการสร้างรั้วอย่างเป็นทางการเกิดขึ้น นะเป็นมติอย่างเป็นทางการนะฮะ กระทรวงกลาโหมนี่ทำอะไรไม่ได้หรอกนะครับโดยเฉพาะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเพราะสี่เหล่าทัพเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดในขณะที่มีการประกาศกฎอัยการศึก นะครับข้อเรียกร้องของเขมรตอนนี้ที่กำลังเรียกร้องนะครับทำทุกอย่างในการประชุมอาเซียนเพื่อที่จะให้มีการเปิด ด่านชายแดนย่อมสะท้อนให้เห็นว่าเขมรกำลังเดือดร้อนอย่างหนักแต่ไทยก็ยืนยันจะใช้มาตรการเด็ดขาดสั่งสอนเขมรถึงแม้ว่าตระกูลชินวัตรหลุดพ้นจากการมีอำนาจแล้วก็ตามแต่ยังเหลือตระกูลฮุน นะครับที่ยังคงมีอำนาจอยู่และมีความจำเป็นต้องขจัดปัดเป่าออกจากประเทศเขมรนั่นเอง นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ